ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวพี่น้องครับงัวของช่างเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าสิเปิดงัว หมดคอกพะนะ <laughs> ขายงัวหมดคอกพะนะพี่น้อง แต่ว่างัวอยู่คอกมีสองตัวครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งราคานำเลานะครับ กับตัวงัวว่ามันงามบ่นี่ตัวอยู่ข้างหลังผมนี่แหละงัวเฒ่าโบดพี่น้อง เอามาเบิ่งนำเลาครับมาเบิ่งนำเลา สวัสดีครับช่างครับ
สวัสดีครับ
อันสิขายงัวยกคอกว่าติ
แม่นครับ
โอ้นั่งบอกกันก่อนไทยเฮา อัน เดี๋ยวถามที่อยู่ก่อนเฮาอยู่บ้านใดเนาะครับ
อยู่บ้านวังทองครับ
บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตย
ตำบลห้วยเตย
อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ เบอร์โทรนะครับ
080
080
051
051
1297
1297
ครับ
ชื่อหยังครับ
ช่างวัดครับ
ช่างวัดเนาะเป็นช่างอิหยังครับ
ช่างแอร์ครับ
โอ้บ่มีเวลาบ่ค่อยมีเวลาเลี้ยงงัวสิครับคือขายออกเบิด
แอร์บ้าน ครับค่าแต่ยากจั่งซี้ล่ะบ่ได้ให้มันเวลาให้มันเต็มที่นะ
เอามาเบิ่งงัวบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งงัวนำเราครับ เออ มาคือโก้เถอะล่ะฮะ
โอ้อยู่ตอนเอามาก็ว่าลูกสติงเล่ล่ะนี่
ตัวนั้นนะครับ
แม่นครับ
โอ้เป็นงัวซื้อมาเลยครับเนาะ
เป็นงัวซื้อมาครับซื้อมา
อ๋อลูกสติงเล่ว่าติ
ครับ
เอาจัง
ความเพิ่นว่าดอกว่า
อ๋อครับครับความเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอาจังมาเบิ่งตัวเท่าบดนี่ก่อนโอ้มาคือหนังดีครับแต่ว่า มันว่าคือมันขึ้นมันสิขึ้นติคือมันคือเป็นจังซี่นี่ มันเหลี่ยมมันเปียกกับตัวนี้หางมันเบิ่งในขาบ
แม่นบ่ครับแม่นบ่
ขาบติดเต็มอยู่นี่
ว่าแม่นมันสิขึ้นอีหลีติบ่เทิงของก็บ่มีเวลาเนาะ
โอ้บ่มีเวลาเบิ่งเลยวะครับ
แม่นครับหมู่บ้านผมบ่ได้อยู่ ผมไว้จั่งซี้แหล้ว
โอ้น้ำไตดีแท้งัวแม่นี่ไหม โอ้ เดี๋ยวอีหลายเดี๋ยวเบิ่งมาถ่ายชัดๆกันนะมาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกันนะมา งัวหูดีบ่ครับนี่
หูดีอยู่ครับหูดี
โอ้มันสิตื่นกินบ่เนาะ ยอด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  โอ้น้ำไตงัวแม่นี่แม่ป๊อดหนังหนาดีตัวนี้แม่ เป็นงัว ลูกกระทบจักน้อยเนาะหนาโหนกๆเนาะ
แม่นครับ
ความสูงนี่ประมาณ140ได้หน่อยเนาะ
ถึงอยู่ครับ140 ถึงอยู่
ประมาณนี้เนาะ โอ้น้ำไตดีแห้งพี่น้องครับพูดนะ
กินยาดี
ก็กินดีอยู่แต่ว่าเราเบิ่งนี่สิงัวสิขาดน้ำเลี้ยงเนาะนี่เนาะ
แม่นครับงัวขาดน้ำเลี้ยงผมบ่มีเวลาให้มัน
ไปเห็น ย่ามไปล้างแอร์ไปเห็นก็ซื้อมาซั่นติ
แม่นครับ
โอ
ว่ามัน้เป็นแต่เลี้ยงแท้จังซี่นะ
บ้านนี้ มาดำหน้าแล้วบ่มีหม่องผูกแล้วติ
แม่นครับเรื่องบัดนี้สิเกี่ยวเขาอีกบัดนี้
<laughs> เอา
เข้าอีก
โอ้ตัวนี้ โบดเต็มเครื่องเลยพี่น้องเด้อโบดดำคักๆใบมันดำเลิกเลย หูบ่ยาวเกินนะครับหู บ่ถึงปากเลยพี่น้อง นี่ครับนี่หน้าโหนกดี หน้าสวยครับเนี่ย ไอ้ว่าแม่เพิ่นเป็นง่วงหูยาวสิครับเนาะคิดว่าเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ติดแม่มาเนี่ย
ติดแม่มาแน่เนาะ โอ้แข้งขาดีอยู่พี่น้องแข้งขาดีน้ำไตผมมักน้ำไตมันนี่โอ้ยหยั่วอยู่ พุ่นน่ะ มันหูเชื่องดีครับเนาะ
หูเชื่องดีครับ
รับประกันตำหนิบ่เนาะครับนี่มีตำหนิยังบ่
รับประกันอยู่ครับรับประกันตำหนิ บ่มีนะครับตามเบิกเลี้ยงมาโดนหรอกบ่มีหยังมา
โอ้ โอ้เลี้ยงมาแล้วบ่เห็นหยังเนาะ
ครับ
คันนั้นสมมุติว่าดูคางสุดขาถูขาถอนเอามาขึ้นได้บ่นี่
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
เอาเปิดไว้หลายปานไหนเนาะครับตัวนี้
ความบากับ60แล้วครับ
อยากได้60เนาะ
60,000
60,000เนาะ
ครับ
อยากได้60,000ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ เอาพี่น้อง มันสิขึ้นแล้วล่ะพี่น้องนี่เบิ้งรถนี่เบิ้งน้ำเบิ้งยางเบิ้งหยังมันออกนี่เต็มอยู่นี่ นี่ครับนี่ พุ่นนะครับ เลิกดีนะครับพี่น้อง เนื้อหนังดีครับงวดตัวนี้เนื้อหนังดีดีมากๆเลยล่ะ
เนี่ยนะ น้ำไตหลายดีอยู่คือตอนเห็นเอามาแล้วก็ว่ามันเป็นตะเลี้ยงลูกดีเป็นตะให้ลูกงามละ
โอ้ย ดูกไงดูกไงดูกไงเอา เปิดไว้60,000เนาะราคาต่อรองกันได้วะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้เนาะเอา มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ติ
ครับ
ย้อยหลายยอด โอ้ งาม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 ตัวนี้ แข้งขาดีพี่น้องครับถ่ายเต็มกกหางบักใหญ่เลยพี่น้องคุณ มีตำหนิหยังบ่เนาะครับดูคางดูหยังดีบ่
ดีครับ บ่มีตำหนิ
โอ้สูงประมาณ120น้อยๆพี่น้องครับ
ถึงครับถึง120
120กว่าแน่พุ่นละแต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
เนี่ย
เดี๋ยวโอ้มันตื่นกินอยู่เอา
ตื่นกินครับตื่นกิน
ไป
เตี้ยยังมาเตี้ยให้เป็นไทยในเตี้ย
เฮ็ดหัวส่งแหลมปิดเลยตัวนี้ไหม
เอ้าเป็นว่าช่วงฮิตเนาะ
ส่งฮิต
มันส่งฮิตติ
โอ้หนาโอ้หนางามตัวนี้ไหม หนางามหนางาม โบดคลิปหูออกโบดเต็มเต็มเลย คุณนะคลิปหูโบด โอ้ยืนดียืนดียืนดีมีหนอกจับตะกอดีดี โอ้โกโก้ตัวนี้โก้ล่ำเง่าคักเนาะ
เงาครับเงาเงา
แข้งขาใหญ่ดี ห่วยโอ้กกหางไหม โอ้เบิ้งดีๆงามเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเบิ้งดีๆครับเบิ้งดีๆเบิ้งลำมันยาวๆนี่ครับนี่เบิ้งแข้งขามันใหญ่ๆนี่ พูดอ่ะ เฮ็ดจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วพร้อม เขาหาย100%เนาะขนเกิดเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
100% ครับหาย ครับ งัวหูครับงัวหูอยู่นำกัน
เออ อยู่นำกันนั่นสิล่ะจี
ครับ
โอ
อยู่กัน้สิละ
มานี่น้อยๆนี่เปิดไว้หลายปานใดเนาะครับนี่น้อยๆขายยังไงนี่
เปิดไว้
เมืองน้ำไตก็หลายอยู่
เปิดไว้59ครับเปิดไว้
59,000เนาะ
ครับ
59,000เด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อรองได้คือกันนะครับ
ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับได้
โอ้ โอ้ขาแม่แข้งขาเหยียดดีๆขึ้นหมดนะ ยืนดีพร้อมเด้อพี่น้องเนื้อหนังกล้ามเนื้อดีพุ่น งามงามงามตัวนี้บ่มีด่างมีเปรี้ยวใส่ที่เนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วคักๆนี่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีด่างมีเปรี้ยวเลยเนาะ
ครับปอดดีอยู่
ปลอดดีเลย ตามยุคตามสมัยเนาะครับเนาะ
ตามยุคตามสมัย
ตามยุคตามสมัยงัวแดงหัวโลนนี่เนาะ
ครับ
งัวบามันแดงหัวโลนนี่ โอ้แข้งขาผมมักใจแข้งขาครับกล้ามเนื้อหลายตัวนี้ พูดนะ มองผูกมองเลี้ยงจังซี่เดี๋ยวนี้ผูกไว้จังซี่ได้ติ
ก็ไปยังสี่แล้วมือใดบ่อยู่ก็ไปยังสี่แล้ว
โอ้ มันก็มีหญ้าอยู่แต่ว่ามันแห้งหน่อยเนาะมองผูกเนาะ
แม่นครับ มันก็มีอยู่หยา
ขาย คันสมมติว่ามีผู้มักยกโคมไปเลยได้บ่นี่
ได้ครับได้
ยกไปเลยเนาะราคาลดได้อีกวะ
ได้ครับ ลดได้อีกนิดหน่อย
อ๋อ
<laughs> ราคายกโคมก็ลดได้ยกต่อโตก็ลดได้
ครับเออเอาจังมาคุยกัน
แต่อยากให้ไปเป็นโคมละดี
จังมาคุยกันเนาะ
ว่ามันหู
งัวอยู่นำกันนี่แหละติ
อยู่นำกันนะ
ครับ เอาบานนี้ขอเบอร์โทรบานนี้ขอเบอร์โทร
เบอร์โทรก็080
080
051
051
1297
1297สร้างวัด
สร้างวัดครับ
อ๋อสร้างวัดเด้อครับเด้อจังคอยโทรมาสอบถามเราเอาเด้อ โอ้คัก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 แต่ละตัวนี่เนื้อหนังดีทุกตัวอยู่ครับ ตัวนี้ก็ดีคักคือกัน โอ้ยืนงามดีเด้ งัวตัวนี้มันยกดีตัว พูด พูดเนื้อหนังมันก็ดี เบื้องน้ำไตมันนี่เห็ดพูดนะโอ
น้ำไต้ห้ลายครับตัวนี้
พูดนะคลิปหูดำโอ้งามงามงามตัวนี้ เอาพี่น้อง กับเบื้องไว้ เพื่อผู้ใดมักผู้ใดนี่ก็ยังโทรมาสอบถามราคานะครับ กับสร้างเพิ่นนะครับ เบิ้งไว้สักก่อนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ